ทำคลิปอย่างไรให้ลูกค้าไม่น่าเบื่อ เป็นปัญหาที่หลายๆคนพบเจอกันมามากพอสมควรครับ ผมมีแนวทางดีๆมาแชร์ให้ฟังนะครับ แบบที่ 1 สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับ ที่ตรงกับความต้องการนะครับ แบบที่ 2 บอกปัญหาที่ลูกค้าได้เจอเป็นข้อๆเลยครับ แบบที่ 3 บอกไปเลยครับว่าใครที่เหมาะสมกับสินค้าชนิดนี้ แบบที่ 4 สร้างความมั่นใจให้ลูกค้า เช่น มีอย.รับรอง หรือใช้เทคโนโลยีพิเศษช่วยในการทำ แบบที่ 5 ครับ สร้างความสนุกไปพร้อมๆกับการขายสินค้า อย่าเน้นการขายอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะกลัวนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับ กดติดตามผม Alibàba จะสอนคุณสร้างธุรกิจบนออนไลน์ด้วยความเสี่ยงต่ำครับ